สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่อยากจะมารีวิวลำโพงบลูทูธนะครับ เป็นของยี่ห้อ Marshall นะครับ รุ่นที่เราจะมารีวิววันนี้จะเป็นตัว Kilburn II นะครับ ราคาณปัจจุบันนะครับ เจ้าตัวนี้อยู่ที่ 9,990 บาทนะฮะ ถ้าใครชื่นชอบในเรื่องของการฟังเพลงนะครับ เวลาไปเที่ยวไปปิกนิกไปอยู่ด้านนอกเนี่ย ชอบอรรถรสที่เสียงดีๆนะครับ คุณภาพเสียงที่แบบว่าเบสหนักๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Kilburn II ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันที่รูปร่างหน้าตากันก่อนละกันนะยกมานี่ก่อนเลยอ่ะขนาดน้ำหนักนะครับ พกพาง่ายนะ ขนาดก็อาจจะไม่ได้เล็กมากแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ อยู่ที่ประมาณ 2.5 กิโลหิ้วได้สบายๆมากๆเพื่อนๆไปออกแคมป์ออกปิกนิกนี่ต้องบอกว่าเหมาะมากๆนะครับ แล้วการไปใช้งานด้านนอกเนี่ยสามารถใช้งานได้กี่ชั่วโมงนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะ เจ้าตัว Kilburn II ตัวนี้นะครับ ชาร์จเต็ม 1 ครั้งเนี่ยสามารถเปิดเพลงต่อเนื่องได้ยาวนานมากกว่า 20 ชั่วโมงนะ โอ้โห ต้องบอกว่าใช้ได้อย่างยาวนานเลย เพื่อนๆไม่ต้องกังวลใจเลยนะว่าเอ้ยระหว่างปาร์ตี้อยู่เนี่ยแบตมันจะหมดระหว่างกลางทางนะฮะ โอ้โห เสียอรรถรสแย่เลย เจ้าตัวนี้ถือว่าใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานมากๆ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ เจ้าตัว Kilburn II ตัวนี้รองรับบลูทูธเวอร์ชัน 5.0 นะ ซึ่งก็เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ การรับสัญญาณจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้น สัญญาณมันจะไม่ค่อยหลุดนะครับ ไม่มีกระตุกระหว่างการเล่นแน่นอน แล้วเจ้าตัว Kilburn II ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบขับถึง 36 วัตต์เลยนะเพื่อนๆ สามารถเล่นเสียงได้ตั้งแต่ 52 จนถึง 20,000 เฮิรตซ์เลยทีเดียว การเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ เจ้าตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนพร้อมกันได้ 2 เครื่องเลยนะ โอ้โห ต้องบอกว่าดีมากๆ แต่ว่าการเชื่อมต่อ 2 เครื่องพร้อมกันเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเปิด 2 เครื่องดังได้พร้อมกันนะ คือไม่ใช่นะครับ จะเป็นการเปิดเครื่องนี้ แต่เครื่องนี้พักเอาไว้ จะเปิดเครื่องนี้ แต่ว่าเครื่องนี้พักเอาไว้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าสามารถเชื่อมต่อได้ 2 เครื่อง แต่ว่าเปิดใช้งานได้เพียงครั้งละ 1 เครื่องเท่านั้น อีกจุดเด่นจุดหนึ่งนะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของการกันน้ำได้นั่นเองนะครับ Kilburn II ตัวนี้นะฮะมาตรฐานการกันน้ำของเขาเนี่ยเป็นแบบ IPX2 สามารถกันน้ำที่กระเซ็นหรือว่าหยดใส่ตัวผลิตภัณฑ์ได้ในมุมเฉียงไม่เกิน 15 องศานะ ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาน้ำมาเทราด เทกรอกลงไปหรือว่าจะไปจุ่มน้ำแบบนี้มันไม่รองรับนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งไว้เฉยๆนะครับบางทีมีละอองฝนหรือว่าทำน้ำหกใส่โดยไม่ได้ตั้งใจแบบนี้โอเค ตัวนี้สามารถกันได้นะฮะมาดูกันที่วัสดุแล้วก็เนื้องานของเจ้าตัว Kilburn II ตัวนี้ดูหน่อยว่าวัสดุของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะ ตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกว่ารอบๆตัวเครื่องนะครับจะทำมาด้วยหนังสีดำนะฮะต้องบอกว่าหนังตัวนี้คือโอ้โหงานดีมากๆเพื่อนๆข้อดีของหนังสีดำนะครับก็คือเวลาที่เปื้อนหรือเวลาที่เราเช็ดทำความสะอาดเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับรุ่นนี้มีสายหูจับมาให้เราด้วยสายนี่คือเป็นสายหนังนะครับ มือที่เราจับอยู่ด้านในตัวนี้เป็นกำมะหยี่สีแดงด้วยโอ้โหต้องบอกว่างานค่อนข้างพรีเมียมมากๆเลยมุมทั้ง4ด้านตัวนี้นะครับก็จะเป็นพลาสติกแข็งนะเพราะเวลาตามมุมพวกนี้นะครับเวลาที่เราถือไปเนี่ยมันก็อาจจะมีชนนั่นชนนี่เสี่ยงต่อการที่หนังจะขาดได้ง่ายมากๆเพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำเป็นพลาสติกแข็งคุมไว้ทั้ง4มุมแบบนี้ด้านล่างก็เหมือนกันนะ ประมาณนี้เพื่อนๆในส่วนของด้านหน้านะครับก็เป็นมาตรฐานของทาง Marshall อยู่แล้วนะครับตะแกรงตรงนี้ตะแกรงตัวนี้เป็นตะแกรงสีเงินนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโลโก้คำว่า Marshall ตัวนี้เป็นตัวหนังสือสีขาวนะด้านหน้าต้องบอกว่าทั้งคลาสสิกแล้วก็ทั้งเท่มากๆเลยมาดูกันในส่วนของด้านหลังตัวลำโพงกันบ้างนะครับที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้จะเป็นช่องระบายลมนะครับเวลาที่เราเปิดเบสหนักๆอะไรแบบนี้นะลมมันก็จะพุ่งๆออกมาตรงช่องระบายลมตรงนี้นอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีช่องเสียบ AUX นะเผื่อว่าใครบางคนไม่ต้องการใช้งานในส่วนของบลูทูธนี่มีช่องเสียบ AUX มาให้ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จนะครับมันจะมีตัวครอบเอาไว้แบบนี้นะฮะโอเคนี่คือด้านหลังเนาะส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีขาตั้งแบบนี้สี่มุมนะครับพื้นด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นหนังสีดำมาดูกันที่ปุ่มด้านบนตัวเครื่องกันบ้างนะฮะปุ่ม power เนี่ยรุ่นนี้ไม่มีนะต้องบอกไว้ก่อนถ้าคุณจะเปิดเครื่องเจ้าตัวลำโพง Marshall ตัวเนี้ยคุณจะต้องมาที่ปุ่ม volume นะครับบิดไปสักเล็กน้อยเพื่อนๆมันจะมีปุ่มเปิดอ่ะเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูปุ๊บ เปิดมา1ล็อกเพื่อนๆมันจะกลายเป็นเปิดเครื่องนะครับเนี่ยมันจะมีสัญญาณเตือนตึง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 นะส่วนปุ่มเล็กๆนี่นะฮะเป็นวงกลมตรงนี้ก็คือเป็นการเปิดบลูทูธนั่นเองนะเพื่อนๆสามารถเปิดได้เลยมันจะมีสัญลักษณ์บลูทูธใช้งานง่ายนะครับส่วนปุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นการเปิดเร่งเบสนะครับจะเอาหนักมากหนักน้อยเพื่อนๆก็สามารถเร่งแล้วก็ปรับตามใจชอบได้เลยเรื่องของเบสนี่คือดีมากส่วนอันสุดท้ายนะครับปุ่มจะเป็นปรับลักษณะของโทนคนร้องนะครับเสียงแหลมเสียงแซกอะไรแบบนี้สามารถปรับได้ตามใจความต้องการส่วนปุ่มสุดท้ายนะครับจะเป็นปุ่มแสดงแบตเตอรี่นะฮะดูว่ามันมีกี่ขีดแบตเตอรี่ใกล้หมดหรือยังการแสดงสถานะแถบจะเป็นสีแดงนะครับและนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของเจ้าตัว Kilburn II นะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test ในเรื่องของระบบเสียงลองดูว่าเจ้าตัว Kilburn II ตัวนี้เรื่องของเสียงเป็นยังไงกันบ้างต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะฮะถ้าใครเน้นในเรื่องของงานเบสตัวนี้เหมาะมากๆเพราะเบสเสียงตีจริงๆเพื่อนๆส่วนเสียงคนร้องเนี่ยก็อาจจะเป็นหลบๆเสียงเบสหน่อยนะครับตัวนี้รวมๆแล้วเนี่ยเบสมันจะเด่นกว่าเสียงคนร้องแต่ว่าเสียงคนร้องเนี่ยคุณก็สามารถปรับแต่งได้นะว่าจะเอา เสียงแบบว่าโทนแหลมๆหรือว่าจะเป็นแบบโทนกลางๆ ตัวนี้ก็สามารถปรับแต่งได้ตามใจตัวเองนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลอง test กันดีกว่าว่าเสียงเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เสียงมันดีจริงหรือเปล่านะครับ sound check กันหน่อย นี่คือเปิดเบสสุดเลยนะ โอ้โห ลมกระแทกมากเพื่อนๆ เบสสั่นมาถึงหัวใจเลย กระแทกดีมากนะ
หมดลงหนังมันออกมาหมด
โอ้โห ดังดีมาก
มันฆ่าวัว มันฆ่าควายเป่าทีล่าสัตว์เป่าทีล่าสัตว์ ฆ่าแทกคานฆ่าแทกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย
เป็นลูกเขยของแม่เจ้าและอยากเป็นลูกเขยของพ่อเจ้าอยากเป็นลูกเขย
ห้วยมันเป็นจังใดละไม่ไงอันนี้แม่คือไม่อยากนำแท้ชีวิตของผู้อื่น สืบเก่งเว้าเก่งแสนรู้ทุกวันคืน เดี๋ยวสิได้สะอื้น
โอเคเพื่อนๆและนี่ก็คือรีวิวนะฮะเจ้าตัวลำโพง Marshall Kilburn II นะครับต้องบอกว่าโอ้โหเสียงดีมากจริงๆเพื่อนๆถ้าใครอยากจะได้ลำโพงดีๆสักเครื่องหนึ่งนะฮะที่แบบว่าซื้อแล้วจบเลยแล้วก็สามารถไปได้ทุกที่นะฮะเจ้าตัวลำโพง Marshall Kilburn II ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆเพื่อนๆเรื่องของคุณภาพเสียงพี่เอกการันตีเลยว่านี่คือที่หนึ่งในใจเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจสินค้าเนี่ยสามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับลิงก์ที่พี่เอกแปะเอาไว้เนี่ยเป็นลิงก์ของทาง Marshall โดยตรงเลยนะ เพื่อนๆมั่นใจเลยว่าสินค้าที่สั่งเนี่ยจะได้รับสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะฮะสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะฮะต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยที่รับชมแล้วก็ติดตาม ใครยังไม่กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยละกันนะฮะเวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆมาเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ